ขุดหลุมขุดดิน
น้ำน้ำเอ่อจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเก็บหมดแล้วครับ ก็คือจะเปลี่ยน
อ๋อแต่ละรุ่น
ใช่แต่ละรุ่นใช่ครับ
ต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่ง อืม
พอหมดรุ่นนี้เก็บหมดแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ อันเก่าออก ก็คือจะไป รดต้นไม้รดอะไรใช้ได้
อ๋อที่ไม่มีปุ๋ยอยู่เนี่ยเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
มีแร่ธาตุยังมีอยู่ผม
อืม
ตั้งโอจะ มีกลิ่นฉุนจะคือพวกหนอนพวกแมลงจะชอบครับผม
อืม
บางที หนอนเนี่ยจะมาไวมาก
อืม
ใช่
อันนี้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณห้าสิบวัน
ห้าสิบวันได้อายุตัดนะ
ห้าสิบถึงห้าสิบห้าครับผม เอ่อ
อืม อืม ถือว่าใช้ได้แล้ว
ครับผมอันนี้เริ่มก็เริ่มทานได้แล้วครับผม
เริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
ใช่แต่ว่า ก็ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งจะให้ต้นยาวกว่านี้ก็จะได้น้ำหนักครับ
อืม
เออเออตอนนี้จะราคาตามตลาดช่วงนี้ราคา
ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับ
ราคาราคาลงลงมาครับผม ก็แต่ว่าขายอยู่ก็อยู่ในช่วงประมาณสักหกสิบบาท
อืม หกสิบบาทแล้ว
ครับ ช่วงตรุษจีนจะเป็นเอ่อส่งแม่ค้า แม่ค้าในตลาด
ตามตลาด
ใช่ครับแม่ค้าในตลาดก็มีลูกแม่ค้าประจำ
อืม ครับ
รับอยู่ครับ
อืม
เอ่อปลูกกับ ปลูกกับดิน จะผมคิดว่านะผมว่าดูดูแลยาก
อ่าฮะ
กว่า
ครับ
ในน้ำถ้าปลูกในน้ำคือ เรา ไม่ต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมเราวัดแค่ค่าน้ำแล้วเราไม่ต้องมารดน้ำเช้าเย็น
อืม อืม
ครับผมแล้วก็
ครับ
การเตรียมดินการอะไรเงี้ยก็จะไม่ยุ่งยาก
อืม
ปลูกในน้ำก็คือเรา ขั้นตอน การ เตรียมปุ๋ยเตรียมอะไร ในในถังในกะละมังก็คือเสร็จเรียบร้อย ครับเราไม่ต้อง
อืม
ก็คือ ปลูกปลูกไฮโดรของเราเนี่ยคือเราจะไม่ใช้สารเคมีสารสารพิษ
ครับ
สารพิษในการ อ่าฉีดไล่แมลงฆ่าแมลงอะไรเงี้ยพวกนี้เราไม่ใช้จะมีคือก็ก็แค่เอ่ออาจจะเป็นปุ๋ยปุ๋ยที่อยู่ในน้ำ
อืม
แต่พวกในปุ๋ยพวกนี้คือเราจะ อ่าใช้ความเข้มข้นน้อยก่อนที่จะเก็บ
ครับ
แล้วปุ๋ยก็จะเจือจาง และพืชก็จะเอาไปใช้หมด จะไม่มีสารตกค้าง
อืมแล้วมีการตรวจสอบวัดก่อนไหมว่าก่อนเก็บเนี่ยมีตกค้างไหมอะไรเงี้ยมีไหม
เอ่อตัวตัวนี้
หรือเราคำนวณเอาว่ามัน
ใช่ครับผมผมใช้วิธีเอาคำนวณเอาใช่แล้วคือมันจะมีระยะระยะเวลาปลอดภัยก่อนเก็บห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้พืชนำเอ่อเอาเอาไนเตรตไปใช้ให้หมด
เจือจาง ครับ ครับ ไปส่งห้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
บางทีเราเราเอ่อผักที่ปลูกในดินเนี่ยมันจะมี
พยาธิ
เราใช้ปุ๋ยคอกบางทีมันมีพยาธิมีอะไรอย่างเงี้ยมันติดมาแล้วเราล้างไม่สะอาดมันก็เวลาเราทานสดอย่างเงี้ยพวกพยาธิพวกเนี้ยเราก็มันมันก็ติดเข้าไปด้วยเวลาทาน
อืม อืม อืม
ครับผมแต่อันนี้คือเราเราไม่มีเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกคือเราอยู่บนรางแล้วคืออยู่อยู่สูงจากดินอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือจะไม่มีพวก
พยาธิ
ใช่พยาธิพวกอะไร
ถ่ายสองชั่วโมงออกสองวิสองนาทีอย่างนี้เหรอคะ
เจี๊ยบเก็บให้หน่อยน้ำน่ะน้ำน้ำน่ะ
เขาถ่ายอยู่ เย็นไง ลิสาไปถ่ายรูปเลยอลิสาไปยืนกับผักด้วยอลิสาฟาร์มอ่ะ แล้วครกใหญ่เหรอ
อย่านั่งอย่างนั้นไม่เอา
ไง red red กับ green เหรอ
ตัวนี้จะจะคล้ายกันครับผมต่างกันที่สีเขียวกับแดง
อ๋อแต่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 รสชาติยังเหมือนกันหมด
รสชาติคล้ายกันครับผม
เป็นพันธุ์เดียวกันไหมฮะ
พันธุ์เดียวกันครับผมเป็นต่างกันคือสี
ที่เสียเลย
ใช่ครับ
อืมพวกเนี้ย
คอสคอสเอ่อจะออกทานทานใช้เอ่อทานสดจะออกใบกรอบกรอบแล้วก็หวาน
อืม อืม
กว่ากว่าตัวเอ่อ Green Oak Red Oak ตัวนี้หน่อย
อืม
ครับผม
ออกหวานกว่า
นิยมผักผักแก้มอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
ผักอ่าอร่อยกินกับปลาเผาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋องั้นที่
ถ่ายออกมาสวยค่ะสีแดง